ส่วนตอนนี้ภาวะตลาดหุ้นไทยบวกสวนกับต่างประเทศแบบนี้จะเป็นปัจจัยบวกให้กับตลาดหุ้นไทยซื้อได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเราพูดคุยคุณเอกกันดีกว่าค่ะตอนนี้ไปรอเราอยู่แล้วนะคะเป็นเอกเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีครับคุณนินาครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมสนับสนุนการใช้นโยบายของภาครัฐครับเราเที่ยวด้วยกันตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับบรรยากาศดีมากครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้คนเที่ยวคึกคักกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อาจจะมีต่างชาติน้อยลงแต่คนเที่ยวคึกคักครับกลับมาสู่บรรยากาศตลาดหุ้นไทยนะครับผมกลับมองว่าสิ่งที่เราเห็นในเรื่องของการลงทุนเนี่ยเราเรา
ค่ะ
กังวลเรื่องของภาพเรื่องของโควิดและดูเหมือนว่าสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยดีขึ้นแต่ต้องบอกคุณนินาบอกท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่ง
อืมค่ะ
ปล่อยใจหรืออย่าเพิ่งเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยขึ้นครับเพราะอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นิวยอร์กนะครับอันดับสองคือเท็กซัสอันดับสามคือแคลิฟอร์เนียคนไทยอยู่เยอะนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เห็นและเกิดในสหรัฐอเมริกาจะมีผลกระทบต่อ จี ดี พี ครับคุณนินา
อืมค่ะ
และ จี ดี พี สหรัฐอเมริกามีผลกระทบ จี ดี พี ในยุโรปกระทบ จี ดี พี โลกปีหน้าจะกระทบเพราะฉะนั้นการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ในปีหน้าจะมีการปรับประมาณการลงครับ
โอ้ค่ะ
ผมกำลังจะเรียนอย่างนี้ครับผมกำลังจะเรียนว่าถึงแม้วันนี้เราเห็นสถานการณ์หุ้นไทยที่ดีนะครับแต่ถ้าใครดูลึกๆหุ้นที่ขึ้นในวันนี้จะเป็นหุ้นตัวเล็กเริ่มขึ้นหุ้นที่ ไอ พี โอ ใหม่ๆแต่ราคาต่ำกว่าจองเริ่มขึ้นผมแนะนำว่าเราอยู่ในภาวะเก็งกำไร ยังต้องระวังอยู่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาเราน้อยครับผมฝากหุ้นตัวหนึ่งกันแล้วกันครับเป็นหุ้นเก็งกำไรผมฝากหุ้น
ค่ะ
เอ็น อี เอ็กซ์ ไว้ราคาปัจจุบันอยู่ประมาณ สี่บาทหกสิบหก สี่บาทหกสิบแปด หกสิบแปด ครับถ้ายืน สี่บาทหกสิบ ได้นะครับถ้าต่ำกว่า สี่บาทหกสิบ ต้องคัดลอสครับเป้าหมายหุ้นตัวนี้ประมาณ ห้าบาทผมยังเตือนครับท่านนักทุนครับอย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้แนะนำว่าเป็นแค่เพียงการเก็งกำไรครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเอกค่ะ